สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาทำคลิปรับคำท้านะครับ หลังจากของเมื่อวานมาที่มาที่คำท้าแรก เอ่อ ให้หนูตบพี่สิบทีฮะ พี่ต้องโดนจริงๆเหรอ ไม่เอาได้ไหมอ่ะ ไหนๆเป็นคำท้าแล้ว พี่ก็ต้องยอมใช่ไหม
เจ็บจริงเลย ไม่รักเธอเขาทิ้งมาเจ็บใจรักเธอเขาไม่เอาใจรักเธอแต่ว่าเธอก็คงไม่จ
มาที่คำท้าต่อไป อืม คนบอกชื่อคนที่ชอบ เออ เอาจริงดิ เออ ก็ได้ แป๊บนะ <laughs> ชอบเชียร์ครับ ชอบเชียร์ ได้ยินไหม เออ มาที่คำถามต่อไปนะครับ เอ่อ ให้ทุกคนตบพี่ โอ้โห นี่ยังไม่สะใจอีกใช่ไหม ไอ้น้องสารเลว
ชุนชุนใจของฉันมันวุ่นวายคนนี้ไอจีก็บ่มีใจแต่ที่ไงดีบ่มีใครแต่ก็เงียบเธอไม่รู้ทำไมเธอไม่รักเราจะทำไงโอ้
มาที่คำท้าต่อไป ให้ด่าใครก็ได้หนึ่งคน <laughs> ไอ้คนเม้นนั่นแหละโดน คนเม้น ไอ้ชั่ว คำท้าต่อไป กอดเขา โอเคได้ คำท้าต่อไป จูบเขา อือฮะ คำท้าต่อไป นอนกับเขา คำท้าต่อไป ให้ลูกกอดเต็ง โอเคครับ กอดพี่สาว แล้วก็กอดน้องสาว โอเคครับ คำท้าต่อไป ให้จับเชียร์ใส่ชุดเจ้าหญิง
ไม่มีแฟนให้อุ้งอุ้งอารมณ์เริ่มจะชุนชุนใจของฉันมันวุ่นว
นี่ครับ เชียร์ใส่ชุดเจ้าหญิงแล้ว น่ารักไหมครับทุกคน คำท้าต่อไป หอมแก้มเชียร์ ได้ครับ ให้เชียร์ใส่ชุดเมด โอเคครับ
ใจของฉันมันวุ่นวายคนนี้ไอจีก็บ่มีใจและที่ไงดีบ่ไม่มีใครเฟซก็เงียบเกินไม่รู้ทำไมเธอไม่รักเราจะ
จบไปแล้วนะครับสำหรับการรับคำท้าครั้งนี้ เดี๋ยวครั้งหน้าจะมีรับคำท้าใหม่ วันนี้ไปแล้วนะครับทุกคน บายครับ